จริงๆก็เป็นเรื่องแปลกนะเพราะ การที่พระศาสดามีพุทธประสงค์ ให้ศึกษาคำของพระองค์พระสูตรก็ชัดๆนะ แต่เวลา คน ไปพูดมักจะพูดว่า ความต้องการของอาจารย์ หรือแนวคิดของอาจารย์ มันไม่ใช่แนวคิดของเราหรือความต้องการของเราเลย เวลาเรายกพระสูตรให้ก็ไม่ยกพระสูตรตอบ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นหลักการในการใช้พุทธวจนะศึกษาพุทธวจนะมันไม่ใช่หลักการของอาจารย์ ไม่ใช่ความต้องการหรือความประสงค์หรือความปรารถนาของอาจารย์ ไม่ใช่ เทคนิควิธีของอาจารย์อะไรเลย นะ ยกตลอดเวลาพูดยกพุทธวจนะตลอดแต่เมื่อเขาทรงจำไม่ได้เขาก็รวบง่ายๆอาจารย์ต้องการอย่างนี้ นะอาจารย์มีความเห็นอย่างนี้มีทิฏฐิแบบนี้ ทิฏฐิแบบนั้นเกิดมาเพราะเหตุอะไรล่ะ ก็เพราะศาสดาบัญญัติอย่างนี้ คือ พูดแล้วไม่เกิดความคม นะ ไปไม่ถึงพระศาสดาอย่างเงี้ย ทั้งที่ เราบอกตลอด เหมือนกับพระศาสดาบอกทั้งที่เราบอกตลอด นะท่านบอกกับภิกขุทั้งหลายเนี่ยทั้งที่เราบอกตลอดว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่บางคนก็ยังกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง แม้แต่พระผู้มีพระภาคก็โดนเหมือนกัน นะ ไม่พยายามพูดในเรื่องที่เป็นต้นต่อให้จบ ให้เข้าใจได้ง่ายเรื่องไม่ได้เรื่องเข้าใจยากเลยเรื่องเข้าใจง่าย แต่พูดให้คลุมเครือ พูดให้มาลงที่ตัวบุคคล ก็จะเกิดความเข้าใจยากคนที่ไม่พยายามจะขวนขวายหา ข้อมูลข้อเท็จจริง นะก็จะมองเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคล ว่าอ๋อเป็นทิฏฐิของเขา นะ แล้วก็ ปกปิดคำพระศาสดาเอาไว้ ไม่นำพุทธวจนะที่พระศาสดาทรงตรัสไว้และอาจารย์ยกขึ้นมาเนี่ยบอกตลอดว่าพระองค์ตรัสว่าสุตตันตะเหล่าใด ที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตละว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่ เธอจักฟังด้วยดีจักเงี่ยหูฟังจักตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ต้องแปลอะไรไหมเนี่ย มันง่ายมากนะ แค่เขายกพระสูตรนี้ไปเนี่ยมันจบแล้ว นี่ไงพุทธประสงค์ของพระผู้มีพระภาค และพระองค์ก็เรียกบุคคลกลุ่มนี้ว่า พวกปฏิปุจฉาวินีตาปาริสาโนอุกกาจิตวินีตา พอชื่อยาวหน่อยไม่เอาเลยไม่ยกไปเลย <laughs> นะ มีชื่อให้ด้วยว่า ผู้ที่ศึกษาคำตถาคตเนี่ยแบบที่พระองค์บอกเนี่ย นะ คือ มีชื่ออย่างนี้ และพระองค์ก็ตรัสตรงข้ามว่าส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก คำกล่าวของสาวก บาลีใช้ว่าสาวกภาสิตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน พระผู้มีพระภาคทรงตรัส อย่าไปบอกว่าอาจารย์คึกฤทธิ์บอกไม่ให้ฟังคนโน้นไม่ให้ฟังคนนี้มันไม่ใช่ นะ ยกพระสูตรขึ้นมาทุกครั้ง ไม่เคยนำไปต่อ มาปิดจบที่ตัวปัจเจกบุคคลว่าคนนี้มีทิฏฐิแบบนี้ความเห็นแบบนี้ อันเนี้ยเห็นไหมนี่คือการกล่าวตู่ ด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง นะ ทำให้เกิดความสับสนเนี่ยใช่ไหม ให้คนงงไปอย่างนั้น ไม่มีเมตตาต่อมหาชนที่เขามีอินทรีย์อ่อน ใช่ไหม เขาก็อ๋อเหรออย่างนั้นเหรอ อาศัยความเชื่อถือของคนพูด นะแล้วก็ พูดกันต่อก็เลยทำให้มหาชน บางส่วนไม่รู้ความจริง มหาชนส่วนที่ มีอินทรีย์หน่อยก็ สืบค้นหาข้อมูลข้อเท็จจริง นะ เนี่ยเราชาวพุทธขาดตรงเนี้ย ขาดความ ซื่อตรงกับพระผู้มีพระภาค ไม่นำคำของพระองค์มาเปิดเผยยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองพระองค์ก็บอกแล้วคำตถาคตยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองปิดบังไว้ไม่รุ่งเรือง และพระองค์ก็บอกว่ากลุ่ม สาวกของพระองค์ที่ทำแบบนี้หรือกลุ่มคนที่ทำแบบนี้จะเรียกว่ากลุ่ม อุกกาจิตวินีตาปริสาโนปฏิปุจฉาวินีตา คือใช้คำคนอื่นไม่ใช้คำพระองค์ก็จะเป็นบริษัทที่ไม่เลิศ คุณจะไม่เลิศนะ แต่ถ้าคุณใช้แต่คำตถาคตเนี่ยคุณจะเป็นบริษัทที่เลิศ ในบรรดาสองบริษัทสองกลุ่มเนี่ย บริษัทจำพวกปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกาจิตวินีตาจัดเป็นบริษัทที่เลิศ เห็นนะ เรื่องง่ายๆเรื่องทำให้ชัดเจนอย่างนี้ต้องช่วยกันทำให้ชัดเจน ไม่ใช่ไปทำให้คลุมเครือเข้าไป นะ สิบพระสูตรรวมไว้ให้แล้วเป็นแผ่นพับหรือด้านหลังหนังสือทุกเล่มมีไว้ให้หมด ประกบสิบพระสูตรไว้ให้ประกบเหตุผลว่าเหตุใดจึงต้องเป็นคำของตถาคต นำไว้ให้ และพระองค์ก็ตรัสเหตุแห่งความอันตรธานไป ความสูญสิ้นไปของคำตถาคต จะมีได้ด้วยอาการอย่างไร ทำไมไม่ใส่ใจกันใช่ไหม เราชาวพุทธเราไม่อยากให้คำตถาคตดำรงอยู่ในโลกหรอ ใช่ไหม เนี่ยแผ่นพับสิบพระสูตรได้รวบรวมไว้ให้แล้ว เวลาจะไปให้เหตุผลกับใครพกไปด้วย มีครบ นะ บอกไว้ชัดเจน เล่มหน้าข้อบอกด้วย นะมาจากฉบับสยามรัฐ นะสมัยรัชกาลที่5เล่มหน้าข้ออะไรมีให้หมด นะ ความอันตรธานของคำพระผู้มีพระภาคจะค่อยๆหมดไปเพราะเราไป เสริมแต่งไปทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆ พระองค์เปรียบเหมือนกลองศึกของกษัตริย์ทศารหะชื่ออานากะ กลองอานากะ เมื่อกษัตริย์ทศารหะตีไปตีไปในที่สุดก็แตก เป็นแผลแตกหรือลิ กษัตริย์ทศารหะก็หาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกของกลองนั้น ตีไปอีกก็แตกอีก นานๆไปแตกอีกก็หาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปอีก ตีไปอีกก็แตกอีกก็ทำเหมือนเดิมอีก ทำอย่างนี้ทุกคราวไปในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไปเหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้น ฉันใดก็ฉันนั้นความอันตรธานของสุตตันตะเหล่านั้น ที่เป็นคำของตถาคต เป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตละ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา จักมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ เพราะเหตุแห่งการเพิ่มเติมไป ทีละเล็กทีละน้อยเติมความเห็นไป นะ100 ปีหนึ่งความเห็น อีก100 ปีอีกหนึ่งความเห็น1,000 ปี10ความเห็น เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ 2,000 ปี20ความเห็น อันนี้แค่เอาแค่100 ปีหนึ่งความเห็นก็แย่แล้วนะ เนี่ยเห็นไหม คำพระองค์บริบูรณ์และบริสุทธิ์บริบูรณ์คือไม่ยิ่งและไม่หย่อนพระองค์ตรัส บอกละเอียดเลย บริบูรณ์หมายถึงอะไรเกินก็ไม่เกินขาดก็ไม่ขาดพอดีเป๊ะ เราไม่อยากมีประสบการณ์ในการมาฟังหรือมาอ่านมาเสพคบ คำของผู้เป็นสัพพัญญูเลยเหรอ และมักจะไปบอกว่ายาก นะ ยากต้องมีคนอธิบาย นะ คำนี้บางทีก็ชอบใช้กันมาก นะ พระผู้มีพระภาค เก่งมากพอเป็นสัพพัญญูที่จะอธิบายคำของพระองค์ไว้อย่างบริบูรณ์แล้ว ไม่ได้เหมือนปุถุชนทั่วๆไปที่พูดแล้วไม่บริบูรณ์ต้องไปหาคนโน้นมาขยายความคนนี้มาขยายความ แต่คำพระผู้มีพระภาคใครในโลกนี้ก็ขยายความให้ไม่ได้ อธิบายเพิ่มเติมไม่ได้ หลักการอธิบายคำพระศาสดาต้องใช้คำศาสดาอธิบายคำศาสดาด้วยกันเอง เพราะมันคือการอธิบายที่ไม่มีข้อผิด มันจะไม่เป็นเนื้อไม้ใหม่เนื้อไม้อื่นที่ทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตก เนี่ยอาจารย์บอกอย่างเงี้ยพวกเราก็เข้าใจพยักหน้ากันหมดเลย แต่ผู้ที่ไปสื่อต่อซึ่งก็มีวุฒิภาวะแต่ไม่สื่อต่อให้ตรง ทำให้คนที่รับข้อมูลไปคนอื่น ขาดความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วก็ไปตีลงง่ายๆว่าอ๋อเป็นความเห็นของท่าน การจะว่าเราไม่มีปัญหาหรอก แต่ การทำให้มหาชนสับสนเนี่ย มันเป็นบาปกรรมของตัวเองหรือเปล่า นะ ทั้งที่บอกข้อมูลที่ถูกต้องได้ แต่ไม่บอก นะการปกปิดข้อมูลที่ ควรจะเปิดเผยแล้วทำให้คนเกิดความเข้าใจ มันเป็นสิ่งที่ดีนะ และถามว่าเข้าใจ ในใครในพระศาสดา เท่ากับเราเนี่ย กำลังสนับสนุนพระศาสดา เราทำกรรมกับพระศาสดาในทางเป็นกุศล นะ วิบากอันเลิศก็จะเกิดกับเรา แต่ถ้าเราไม่ทำ กรรมที่เป็นกุศลต่อพระผู้มีพระภาคเนี่ย นะ วิบากอันเลิศฝ่ายดีมันจะเกิดกับเราไหมล่ะ ใช่ไหม และ มันจะทำให้เราเข้าใจในธรรมะพระองค์ไหม เมื่อเราสร้างการปิดกั้นคนอื่น ไม่ให้รู้ความจริงไม่เปิดเผยให้หมด มันจะเป็นบาปกรรมต่อไปของเราไหมที่จะทำให้เราไม่เข้าใจในธรรมะของพระผู้มีพระภาค อันนี้ก็ต้องพิจารณาให้ดี นะ พระองค์จึงบอกว่าให้เราเนี่ยแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติว่าตถาคตบัญญัติให้แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติว่าตถาคตไม่ได้บัญญัติ ตรงไปตรงมาไหม อะไรที่ทรงบัญญัติเราควรจะบอกไหมล่ะว่าท่านทรงบัญญัติถูกต้องไหม และอะไรที่ท่านไม่ได้ทรงบัญญัติเราควรบอกไหมล่ะว่าอันนี้ท่านไม่ได้ทรงบัญญัติถูกต้องไหม เราพูดแค่นั้น และพระองค์บอกให้แสดงสิ่งที่ตถาคตภาสิทธิ์ว่าตถาคตภาสิทธิ์ แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ว่าตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ ตรงไปตรงมาไหมแค่นั้น เนี่ย แสดงสิ่งที่ตถาคตประพฤติมาว่าตถาคตประพฤติมาแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ประพฤติมาว่าตถาคตไม่ได้ประพฤติมา ง่ายมากเลย คือถ่ายทอดตรงๆ แค่นั้นเอง นี่คือการเปิดเผยคำของพระศาสดา นะ หลักการง่ายๆแค่นี้ง่ายมาก นะ จำคำพระองค์ก๊อปปี้คำพระองค์บอกต่อ คนนี้เขาบอกเรามา1 2 3 4 5คุณก็ไปบอกต่อ1 2 3 4 5คุณอย่าไปเติม6 7 8ใช่ไหม เคยเล่นเกมกระซิบกันไหม กระซิบไปกระซิบมาไอ้หางแถวไป อะไรก็ไม่รู้คำไปคนละเรื่องเลย ทำตัวเหมือนไมค์เนี่ยอาจารย์พูด10คำมันออกไป10คำนะ มันไม่ออก11ใช่ไหม ถ้าไมค์ออก11นี่ยุ่งเหมือนกันนะ เนี่ย แต่ทีนี้โอเคในความเป็นสาวกเนี่ยบางทีทรงจำคลาดเคลื่อน อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ทรงจำคลาดเคลื่อนตกหล่นหลงลืมไม่เป็นไร พระผู้มีพระภาคมีวิธีแก้ให้แล้วหลักมหาประเทศ4นะ ถ้าเขาบอกว่าเนี่ยทรงจำมาต่อหน้าพระผู้มีพระภาคเลยหรือฟังมาจากภิกขุผู้หูสูตรหรือฟังมาจากคณะสงฆ์ผู้หูสูตรอาวาสใดอาวาสหนึ่ง นะทุกแง่มุม อย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้าน วันนี้อาจารย์บอกอย่างนี้ก็ยังไม่รับรองไม่คัดค้านจำให้ดีนะอาจารย์พูดอะไร แล้วเอาไปตรวจในคำของพระผู้มีพระภาคผมก็เอามาตรวจเลยเอาหนังสือหยิบมาแผ่นพับ10พระสูตรมาดูมาอ่าน ที่ท่านท่องมาเนี่ยจริงไหม นะตรงไหมนะ ดังนั้นเราจะสังเกตว่าการเผยแผ่แรกๆของอาจารย์เนี่ยจะต้องขึ้นจอตลอด ขึ้นจอ ดูว่าเราพูดเนี่ยตรงกับจอไหม ตรงไหม ตกหล่นหลงลืมยังไงดูจอเป็นหลักนะไปวัดตรงนั้น ต้องทำกันขนาดเนี้ยเพื่อยืนยันว่าเอ้ยเราจำคำศาสดามาบอกนะ พระสูตรนี้เชื่อมพระสูตรนี้พระสูตร2เชื่อมกับ1 3เชื่อมกับ2 4เชื่อมกับ3 5เชื่อมกับ4ไล่ไปเรื่อยๆ พยายามที่จะปู พื้น ความเข้าใจให้กับชาวพุทธ ให้ พุทธบริษัทเข้าใจความสามารถของศาสดาเราเอง เราจะได้เข้าใจได้รู้นะ ว่าศาสดาเราเก่งแบบนี้ มีความสามารถแบบนี้นะ และคำพระศาสดาตรัสแล้วเนี่ยใช้ได้ตลอดกาลซึ่งไม่มีสาวกคนใดทำได้ ความเชื่อมโยงก็ไม่มีใครสามารถทำได้ พระองค์คือผู้เดียวที่คำตั้งแต่ราตรีตรัสรู้ถึงปรินิพพานสอดรับกันหมด ก็ลองไปดูไปศึกษาดูนะ ไปศึกษาดูใคร่ครวญดูนะในคำของพระองค์ เราจะได้ ชัดเจน นะ อย่างเรื่องของกรรมเนี่ยเรื่องของกรรมนี้ก็มีประโยชน์มากและพระศาสดาก็ตรัสไว้ เป็นเรื่องสำคัญอีกอันหนึ่งเหมือนกัน นะ รวมหนังสือเรื่องกรรมไว้ให้แล้วนะหนังสือเรื่องกรรมรวมไว้ให้แล้วไปอ่านกัน ยิ่งทิฏฐิในเรื่องของกรรมเนี่ยก็คือ เป็นเครื่องวัดโสดาบันเลย โสดาบันจะต้องมี ความเข้าใจว่ากรรมไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาล ผู้อื่นบันดาลทั้งตนเองและผู้อื่นหรือเกิดมาเองลอยๆโดยไม่มีสาเหตุ นี่เป็นความเห็นของโสดาบัน ก็ฝากข้อธรรมไว้ประมาณนี้นะ